มันมา โกดังที่เราวิ่งข้ามมา ฉีกใช่ไหม M4 อ่ะข้างบนอ่ะ
วาย ดาดฟ้า สองตัว
ชั้นสองชั้นสอง
อยู่บนบ้านตัวหนึ่งชั้นสองมั้ง
โคตรเจ็บเลยโคตรเจ็บข้างบนอ่ะ
เฮ้ย หลัง
หลังมาหลังยิง
หลังหลังมาก
อ๋อยังเลย
เขาเป็นลูกเลยพี่บี
ปืนโคตรหายใจเลยนะ M16 อะ
กลัวอากาศเลย
เออ
ดูไม่ได้อ่ะ
รู้ไม่ก่อนนี่นะ ไม่นะ ไม่นะ
เปล่าเปล่าไม่ได้
พี่บีมียาป่ะพี่บีมียาไหมอ่ะ
เออไป
ไม่มีครับมีอะไรอะไรครับ
ทิ้งให้เขาเลย
ไม่เป็นไรไม่มีอะไร
เอาละรักษาอะไรอ่ะ
รักษาบาดแผลก่อนตอนนี้ เฮ้ยหน้าต่างระวังหน้าต่าง สองตัวเลย หน้าต่างห้องแดง ครับขอบคุณครับ
ใหม่เลยเดี๋ยวยิงให้
เดี๋ยวรอให้
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่น็อกนะไม่น็อกนะ โอ้มันเห็นผมละไม่ได้ไม่ได้
โอเค สองตัวนะ
โอ้ ลาดบอดกูสองตัวเลยแม่ง
มันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยเนี่ย
ไอหอยทาก
This is so very it's very hard. And helmet.
บ้านผมมาบ้านผมมาช่วยหน่อยดิ ทีหลังอย่ายืนหลังกล่องนะ น้อง ให้นั่งไว้อย่ามาชาร์จเขาอะ
หมดยัง
ได้ละ
ไปยังอยู่นู่น หน้าต่างนะรอยิงให้หน่อย
รอยิงไม่ได้ไม่มีใครรอยิงกู
มีคนมาชาร์จผมอีกว่ะ เจ็บหนักเจ็บหนัก
เราไปครบ
มาหน่อยมาหน่อย
รู้ยิง
ยิงโดนนิดหน่อย
บนชั้นสองชั้นสองเติมหน่อยเติมหน่อย โดดแล้วโดดลงร่องน้ำโดดลงร่องน้ำ
เฮ้ยมันลงไปในหลุม
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
มัน
มันมีคนมาอีกอ่ะคนหรือเปล่า
เดี๋ยวตีนั้น
หมด
มี
ไกลอยู่ไกล
แหลกจังวะ ไปได้ไม่น่าถึงอะปะไปน่าเลย
สวัสดีครับพี่นี่ไง บังทองบาเท่ปะเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมั้งน่ะ
มันเท่อยู่นะ ใช่ครับเล่นกับฮารุ ลบสองช็อตเลย เออไม่รู้อะเบอร์สามพาเด็กมาเล่นต้องดูแลหน่อยแล้ว <coughs> ใช่ไหมเด็กพี่บีใช่ไหม
ดูแลตลอด
ใช่ไหมเด็กพี่บีใช่ไหม
นะ
พวกเงี้ยไม่ถูกหารู้ไม่ยอม
คนทั้งเซิร์ฟเลยนะลุมต่อยพี่บี
นอกเราพูดอะไรพูดง่ายๆก็มาเลยครับ เนี่ย โถไปนะโถให้โถมาเลย อีแฟนอยู่ไหนมันแอลเหรอ
โอ้โคตรไกลนู่นอะ
ประตูบ้านแอลเปิดนะ
อัลฟาแฟร์สองลูกเมื่อกี้ แหลกแล้วเนี่ยไปนั่นมีคนเหมือนมีคนเลย เหมือนบวกกันอยู่อะแต่ไม่รู้ว่าบวกไหนแต่แหลกมาก วิ่งตามเขาทันหรือเปล่าเนี่ยพี่บี
แบกทุกบ้านเลยตอนเนี้ยแบกทุกบ้านเราหารู้แบกทุกบ้านเลย
เปิดทุกบ้านแล้วอะ
ประตูเปิดประตูเปิด
ยัง
เฮ้ยบนหลังคา ไปหน้าเลย
หลังคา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 
เฮ้ย
นอนแล้วนอนแล้ว ซ้ำซ้ำ มันมองขึ้นไปบนเขาอ่ะ
น้องอยู่ใช่ไหมน้องอยู่ใช่ไหม
อืม น็อกอยู่น็อกอยู่
น็อกอยู่
ขึ้นไปแล้วตก โอ้อย่างแหลกเลยนะแต่มีคนเดียวเหรอ
Marked a location. อะไร
อีดานปักเกอร์ครับ ไปลุ้นก็ได้ปะไม่มีอะ พี่เล่นตั้งแต่สานอกเหรอครับใช่ครับสานอกเหรอครับใช่ครับ เปิด Discord อะไรหรือเปล่าทำไมไม่พี่บีท้อนนะ
พี่ออกมาแล้ว
ไม่สะท้อนนะ
บาฮูบาฮู
โอ้โหได้ พี่บีไปเข้าห้องใครไหมล่ะ Discord
พี่ก็นั่นแหละหารู้ไง
ฮะ
ยอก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 
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเป็นเด็กพี่บีจริงปะ
เป็นเด็กเฉยๆเป็นหมายถึงว่าแบบอายุยังเด็กอยู่
อ๋อพี่บีบอกเนี่ยฮัลโหลเด็กพี่อะไร
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาจริงตอนที่พี่บีอยู่แบบเบนนะพี่บีเขาพูดแบบนี้ทุกวันเลย
ไม่เคยลืม
แหมชวนมาเล่นเหรอผมบอกว่าผมปั่นอย่างเดียวอะ
อ่านอย่างเดียวผมอะ
กระตุกแล้วนะ
ดูอยู่
น่าจะเป็นตี้นั้นมาตี้แฟร์อัลฟา ไปฝั่งตรงข้ามพี่แอม มันเห็นเราด้วย น้องพี่น้อง
ไม่น็อกวะ
น้องแล้ว
โอ้โดนอย่างเยอะ
เพื่อนมาชุบ
เพื่อนมันสวนว่ะ
กระท่อมเล็ก กระท่อมเล็กกระท่อมเล็กกระท่อมเล็ก
เฮ้ย
ชุดแดงชุดแดงกระท่อมเล็กตัวนึง มันออกมายังหรือว่ายังอยู่ข้างใน
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ออกแล้วเหรอ เฮ้ยยังอยู่ โอ้ยังโล่งเลย กดไว้พี่บิ๊เอ้ยพี่แยมกดไว้ เดี๋ยวระเบิดลอยเข้าหน้าต่างมาแล้ว
สมกด้วย
ระเบิดลอยเข้าหน้าต่างมาแล้วหลบไป
หมด
โคตรเจ็บอ่ะโคตรเจ็บ เติมเลือดแล้ว
ระเบิดผมแตกก่อนว่ะโอ้มีระเบิดด้วย
ก่อน
น่าจะเป็นคนอื่นนอกเนอะดูที่เขาจะช่วยยังไง
มาแล้ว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 ปีมาแล้วปีมาหาแล้วเห็นไหมอยู่เฉยก็ปีมาหา
ผมไม่เกี่ยวนะถ้าชื่อนั้นน้องผมเดินหนีเลยฮะดูดิเอายังไง ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว เฮ้ยหลังเข้า
เฮ้ยหลัง
เฮ้ย
เจ็บ
ข้ามน้ำมา
เข้าบ้านเข้าบ้านเฮ้ยหลังบนหัวมา
น็อก
ก้อนนี้ตัวนึง
บนเขาพี่เบนก็มา
ใช่
ตรงนี้ได้
前方に敵がいるよ。
โอเคโอเคพี่โอเค
ต้นไม้นั้นมีเหรอ
สองตัวสองตัวสองตัว
ล้างหมดละ
เยอะเลย
เป็นเยอะเดี๋ยวอ้อมให้
มี
โอ้มันขึ้นไปก้อนสูง สองก้อน
โอ้โหแม่งตัวสุดท้ายเอาไม่ลง
โอ้โห ร้อนเลยเจ็บแล้วเจ็บแล้วครึ่งหลอดได้อยู่ มันมีไปสับไปก้อนขวาไปก้อนนี้ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยพี่แอมเจอยิง โอ้โห
เจ็บสู้ไม่ได้วะ
เลือกกันเลือกกันเออสวย โอ้โหตัวเดียวเองไม่เอาไม่ลง
ยิงจากบนลงล่าง M7 กู เลิกใช้
มันไม่เป็นฮารุลมนะ
ไม่หรอก
ไปหาลูกกันแม่ไป
อย่างชอบครับผม มีกันไหน
สวัสดีครับพี่วรชัยสวัสดีครับ โอ้จะ
มีนอกวงมาเนี่ยไม่มีเสียงปืนเลย
ได้แล้วเห็นแล้ว อุ้ย100 นัดโอ้โห ไม่น่าเปิดก่อนเลยโดนสวน100 นัด
ร้อย
เรียบร้อย
ตายตายตัวเดียวได้
เรียบร้อยไง ไม่นะ
เป็นผมนะผมไม่ชุบแล้วจริงเดินหนี
ไม่ได้ต้องชุบจับดีๆนะจับผิดนะ
ต่างชาติเยอะครับช่องผมต่างชาติเยอะ
จับมือจับมือจับมือบรรยายนะ โอ้โดนสวน100 นัด
แกงก็บอกให้อยากให้เขาชุบก็บอก
โดนสวนเลยอ่ะ
ไอ้ครับพี่พวันสวัสดีครับได้เป็นฝั่งไหนมั้งฝั่งดูน่ะ หรือสี่คน
โอ้แต่แรงจัดแต่100 นัด
โกดังที่เรา โกดังที่เราวิ่งข้ามมา มีตัว
สะพานใช่ไหมวะ
น้อง ไหนสะพานอยู่ไหนอะ
เจ็บอ่ะตอนเอดับไปนัดนึง ไอตัวสะพานวิ่งเข้าโกดังไงวิ่งเข้าหลังโกดังแหละ
นี่ยิงในโกดังน็อกไปตัวนึงนะ
เออได้ไปชุบกัน ข้างโกตัวหนึ่งในโกตัวหนึ่ง
ในโกโคตรเจ็บเลยขับรถชนได้เม็ดเดียวเอง ตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงกลางเลย ประตูไม้พี่บี
เอาพี่บี
โอ้ย
ไม่อ่ะ